ข้าวไข่เจียวเรียบง่ายแต่พิเศษคุณเคยรู้สึกไหมที่ตื่นมาแล้วไม่มีแรงจะทำอะไรเลย แต่กลับรู้สึกดีขึ้น แค่ได้กินข้าวร้อนๆกับไข่เจียวธรรมดา ทำไมอะไรเล็กๆแบบนั้นถึงเยียวยาใจเราได้ คลิปนี้ไม่ใช่แค่การทำอาหาร แต่คือบทสนทนาเบาๆกับความรู้สึกของเราเอง ถ้าคุณกำลังเหนื่อย ขอชวนมานั่งด้วยกันตรงนี้นะคะ แค่ฟังอาจได้พักใจมากกว่าที่คิด วันที่ใจอ่อนแรง บางวัน แค่ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกเหนื่อย ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยด้วยซ้ำ ใจมันเงียบแบบที่แม้แต่เสียงในหัวก็เบาลง เหมือนพลังข้างในค่อยๆ จางหายไปทีละนิด เราอาจไม่รู้ว่ามันเริ่มต้นจากตรงไหน แค่รู้ว่าร่างกายไม่อยากลุก ใจไม่อยากรับอะไรเข้ามาอีก แค่ขอให้วันนี้ผ่านไปอย่างเบาที่สุดก็พอ ไม่จำเป็นต้องฝืนตัวเองให้ยิ้ม หรือแกล้งทำเหมือนว่าไม่เป็นอะไร เพราะความอ่อนแอก็เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ และเราไม่ผิดเลยที่รู้สึกแบบนี้ ลองแค่ยอมรับความรู้สึกตรงหน้าพักไม่ต้องรีบวิ่งไปไหน เพราะการช้าลงไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการให้พื้นที่กับตัวเองได้หายใจอีกครั้ง ไข่สองฟองกับใจที่ยังพอมีแรง วันนี้ไม่ต้องการอะไรซับซ้อน ไม่ต้องการเมนูยากๆ หรือขั้นตอนเยอะๆ แค่ไข่สองฟองกับมือที่ยังพอขยับได้ มันก็พอสำหรับวันธรรมดาที่ใจเหนื่อย หยิบไข่จากตู้เย็นอย่างเบามือ ตอกลงชามแบบไม่ต้องรีบร้อน เติมน้ำปลาเล็กน้อย คนเบาๆให้เข้ากัน เหมือนกำลังบอกตัวเองว่าค่อยๆ ก็พอแล้ววันนี้ ไม่มีใครตัดสินเราจากความเรียบง่าย ไม่มีใครรู้ว่าไข่เจียวฟองนี้คือสัญญาณเล็กๆว่าเรายังไม่ยอมแพ้ ยังพอมีแรงจะดูแลตัวเอง แม้จะเป็นเพียงนิดเดียว แค่เริ่มลงมือทำอะไรบางอย่าง แม้จะเล็กน้อยและธรรมดา มันก็เป็นการบอกกับตัวเองว่าเรายังอยู่ตรงนี้ และเรายังดูแลตัวเองได้ เสียงทอดไข่กับความเงียบที่ปลอดภัย เสียงฉ่าแรกที่กระทบกระทะร้อนเหมือนเสียงปลุกเบาๆ จากความว่างเปล่าในใจ ไม่ได้เร่งเร้า ไม่ได้จู่โจม แค่ค่อยๆ แทรกตัวมาในความเงียบที่เราหลบซ่อนอยู่ มันไม่ใช่เสียงดังที่น่ารำคาญ แต่เป็นเสียงที่อุ่นและอ่อนโยน คล้ายกับเวลาคนที่เรารักเดินเข้ามาในห้องเงียบๆ และวางมือลงบนบ่าโดยไม่พูดอะไรเลย ในความเงียบที่ไม่มีคำพูด เราได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น ได้ยินหัวใจที่เคยว้าวุ่นค่อยๆ สงบลง เหมือนทุกฟองอากาศในไข่กำลังช่วยคลายปมบางอย่างในใจ บางทีเราก็ไม่ได้ต้องการคำปลอบใจเสมอไป แค่เสียงทอดไข่ในครัวเล็กๆของเราก็เพียงพอจะทำให้รู้สึกว่าที่ตรงนี้ปลอดภัย และเรายังมีเราเสมอ ข้าวร้อนไข่เจียวกับความรักจากตัวเอง ข้าวสวยหุงร้อนๆวางนิ่งอยู่ในจาน ไข่เจียวฟูเหลืองทองเพิ่งยกจากกระทะ กลิ่นหอมเบาๆลอยคลุ้งไปทั่วห้อง ไม่มีอะไรพิเศษ แต่มันคือมื้อที่เราตั้งใจทำให้ตัวเอง เราอาจไม่ได้กินมื้อดีๆกับใคร แต่แค่เรานั่งลงต่อหน้าอาหารจานนี้ มันก็คือการบอกกับตัวเองว่า ฉันใส่ใจเธออยู่นะ แม้จะเป็นแค่ไข่เจียวฟองเดียวก็ตาม ความรักไม่จำเป็นต้องหรูหรา แค่เรารู้วิธีดูแลตัวเองในวันที่ไม่มีใคร แค่ยอมลุกขึ้นมาเข้าครัว ทั้งที่ยังรู้สึกเหนื่อย นั่นก็เป็นรูปแบบหนึ่งของความอ่อนโยนที่เรามอบให้ตัวเอง กินช้าๆ ไม่ต้องรีบ ให้ความเงียบในห้องเล็กๆ นี้โอบเราไว้ และให้ข้าวร้อนกับไข่เจียวธรรมดา เป็นเครื่องยืนยันว่า เรายังรักตัวเองอยู่เสมอ บางวัน เราอาจไม่มีแรงจะทำสิ่งใหญ่โต แต่แค่ลุกขึ้นมาหุงข้าว ทอดไข่ กินข้าวเงียบๆกับตัวเอง นั่นก็คือการเริ่มต้นเยียวยาใจ อย่ามองข้ามความธรรมดา เพราะในความเรียบง่ายนั้น เราอาจพบความอบอุ่นที่แท้จริงซ่อนอยู่เสมอ หากคุณชอบเนื้อหาทำนองนี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามกับช่อง Bettarii Cooking for the Soul ปรุงรสชีวิตให้อร่อย เพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆ จากเราค่ะ